สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กลดความเหลื่อมล้ำของคนในจังหวัด เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการลดความเหลื่อมล้ำของคนในจังหวัดพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กเพื่อการจัดสวัสดิการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กโดยมีนายวัลลภนาเมืองรักหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิชยาตุรซองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพกลไกในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรที่เกี่ยวกับการดำเนินการด้านเด็กและเยาวชนซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งที่ 1 ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจครูเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่า 200 คน ทั้งนี้โครงการลดความเหลื่อมล้ำของคนในจังหวัดร้อยเอ็ดมีการจัดการทั้งหมด 2 กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กเพื่อการจัดสวัสดิการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กมีจำนวน 15 รุ่น รุ่นละ 200 คน รวมเป็น 3,000 คน และกิจกรรมที่ 2 การจัดอบรมค่ายแกนนำเยาวชนเพื่อการจัดสวัสดิการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กมีจำนวน 25 รุ่น รุ่นละ 200 คน รวม 5,000 คน
จัดทำขึ้นภายใต้กรอบการคุ้มครอง เชิงระบบนะครับเน้นการดำเนินงานเชิงรุกโดยอาศัยการเชื่อมโยงระบบย่อยที่มีความสัมพันธ์ กันอย่างเป็นระบบรวม เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อม ที่ปกป้องคุ้มครองเด็กนำไปสู่การคุ้มครองเด็กที่มีการพัฒนายุทธศาสตร์ที่ 3 จังหวัดร้อยเอ็ดระยะ 5 ปี ของจังหวัดร้อยเอ็ดพัฒนาคนทุกช่วงวัยและระบบนิเวศสนับสนุนเพื่อลดปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดังนั้นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ดำเนินจัดอบรม โครงการลดความเหลื่อมล้ำของคนในจังหวัดร้อยเอ็ดกิจกรรมการจัดสวัสดิการสงเคราะห์และคุ้มครองเด็ก คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพกลไกในการพิทักษ์เด็กและก็เพื่อพัฒนาศักยภาพเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน โดยแบ่งออกเป็น2กิจกรรมคือกิจกรรมที่1พัฒนาศักยภาพแกนนำผู้ปฏิบัติงานคุ้มครองเด็ก ประกอบด้วยคณะ กรรมการศูนย์ชุมชนคุ้มครองเด็กระดับตำบล คมจำนวน 25 รุ่นใน 2 เดือน ผู้เข้าประกอบทางการแพทย์กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดงานแก่
คุ้มครองเด็กนำไปสู่ การคุ้มครองเด็กที่มีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนเป็นเป้าหมายสูงสุด ซึ่งจะส่งผลให้เด็กได้รับการคุ้มครองดูแลตามวิสัยทัศน์ ตามยุทธศาสตร์ไว้ว่าเด็กทุกคนอยู่ดีมีสุขปลอดภัยในครอบครัวตรงตามแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงพ.ศ. 2500 ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ เป็น ผม หวังว่าการอบรมในครั้งนี้ก็คงจะได้ประโยชน์สำหรับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายวันนี้เป็น มากันค่อนข้างที่จะหลายองค์ประกอบด้วยกันมากันหลากหลาย ก็เป็นหนึ่งในจำนวนทั้งหมดของ รุ่นที่หนึ่งเป็นการเปิดโครงการเด็กและเยาวชนที่ท่านตั้งใจจะมาแต่ทีนี้ติดปัญหา ต้องประชุมในส่วนกลางก็เลย มอบให้ท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวเป็นหลักในการอบรมในครั้งนี้นะครับเรื่องของเด็กและเยาวชนบ้านเราเนี่ยจังหวัดให้ความสำคัญค่อนข้างมาก ในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยเรา มีค่านิยม 11 ประการที่พยายามที่จะผลักดันถ่ายทอดลงไปสู่ในระดับพื้นที่เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ เรียนรู้และก็ปฏิบัติตาม ตำรวจภูธร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ดังนั้นเด็กทุกคนในสังคมเนื่องในทุกปีทุกปีทุกปี ปีนี้ทำในรุ่นนี้ปีหน้าเด็กโตขึ้นมาก็ทำต่ออีกรุ่นถัดไปรุ่นถัดไปเรื่อยๆโครงการอย่างนี้มันเห็นผลช้ามันไม่เหมือนกับกรณีของการ ปราบปรามซึ่งมันจับกุมผู้กระทำผิดได้เชียวมันสามารถที่จะโชว์ได้
หนึ่งสอง
ขอภาพกดไลค์หน่อยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหนึ่งสอง อีกครับ หนึ่งสอง
ต่อกันที่พระครูวิมลบุญโกศลนำผู้มีจิตศรัทธาร่วมส่งมอบอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์ให้แก่โรงเรียนเมืองเชียงขวัญพร้อมมอบถุงยังชีพและสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนเมืองเชียงขวัญ ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดแพรกลุ่มป้ายชื่อและรับมอบอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูวิมลบุญโกศลเจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาสประธานมูลนิธิบุญโกศลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยดร.ฉลาดขามช่วงว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร้อยเอ็ดเขต 2นายสนองดลประสิทธิ์นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการมูลนิธิบุญโกศลข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองเชียงขวัญตลอดจนพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธี การจัดสร้างอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางการศึกษาในโรงเรียนเมืองเชียงขวัญและทุกโรงเรียนในอำเภอเชียงขวัญใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆของคนในชุมชนและหน่วยงานราชการในอำเภอเชียงขวัญซึ่งอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์ได้เกิดจากการให้ความอนุเคราะห์งบประมาณในการก่อสร้างจากมูลนิธิบุญโกศลโดยพระครูวิมลบุญโกศลเจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาสบริษัททิปท็อปเอนจิเนียริ่งจำกัด โดยคุณเกรียงศักดิ์หุ่นเลิศพร้อมครอบครัวคณะผ้าป่าเพื่อการศึกษาปี 2555 และปี 2566 จำนวนทั้งสิ้น 1,589,499 บาท ซึ่งเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่ายรวมถึงความสามัคคีและแรงศรัทธาของคนในชุมชนดำเนินการสร้างอาคารหลังนี้จนประสบผลสำเร็จ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ยังมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคสิ่งของอาทิข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬายารักษาโรคโดยจะทำเป็นถุงยังชีพมอบให้แก่ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบลเชียงขวัญซึ่งประกอบด้วย นางธัญพักษ์นายมงคลกรสุรศักดิ์นิธิกุลเจ้าของกิจการร้านนำโชคเนื้อย่างเกาหลีร้อยเอ็ดร่วมบริจาคเงินเพื่อจะซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน 7,500 บาท นางบุญเกิดพานนท์ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยบริจาคข้าวสาร 120 กิโลกรัมนางสาวอรุณทิพย์สุวรรณนันท์นายกเทศมนตรีตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่โรงเรียนเมืองเชียงขวัญจำนวนเงิน 5,000 บาท นางสาวชนิตา พัชรกุลสุข ผู้บริหารเมืองบัวการ์เด้นรีสอร์ท รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด มอบเงินเพื่อจะซื้อไข่ไก่จำนวน 10,000 บาท และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมบริจาคเงินเพื่อจะซื้อไข่เพิ่มเติมเป็นจำนวน 3,200 บาท นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า นับเป็นโอกาสอันดีที่ในวันนี้เราได้มาร่วมกันทำพิธีเปิดแพรคลุมป้ายชื่อและรับมอบอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์ในวันนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน เพื่อที่จะมุ่งหวังให้เป็นสถานที่ใช้ทำกิจกรรมของหน่วยงานราชการ และชุมชนในอำเภอเชียงขวัญ ขออนุโมทนาบุญ และขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดสร้างอาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์จนสำเร็จลุล่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมีเมตตาของหลวงพ่อพระครูวิมลบุญโกศล เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาส ประธานมูลนิธิบุญโกศล ที่ได้เห็นความสำคัญของโรงเรียน และเป็นสะพานบุญนำพาให้ศิษยานุศิษย์และผู้ใจบุญร่วมการบริจาคเงิน เพื่อสร้างอาคารแห่งนี้ไว้เป็นสาธารณสมบัติของชาวอำเภอเชียงขวัญ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาคารวิมลบุญโกศลร่วมใจประชาสรรค์จะได้เป็นสถานที่ของส่วนรวมให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป
ตวังวิจโยโหวิจยาสุจยาปิเสปะทาวิโมกาเลอภิเสเกส
สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองเชียงขวัญท่านเฉลียวสวัสดิ์นารองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงขวัญนะครับคุณเอื้อนางหนูเดิมพันพิทักษ์นะครับ นางหนูเติมพันพิทักษ์นะครับเรา จันทชานิ และนายบุญมีเพชรแสนนะครับอันนี้เป็นรายชื่อ นะครับกลับไปนั่งที่เดิมก่อนนะครับคนที่รับแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวจะยกไข่ไปให้ที่นั่งนะครับเพื่อสะดวกนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ หมู่ที่หนึ่งหมดยังครับ ต่อด้วยหมู่ที่สอง
ค่ะวันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและคัดเลือกหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองลงพื้นที่คัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2566 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9:30 น.ณ ที่ทำการกำนันบ้านแคนใหญ่หมู่ที่ 1 ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด และเวลา 13:30 น.ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านโป่งประชาพัฒน์ บ้านโป่งหมู่ที่ 3 ตำบลบุงเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและคัดเลือกหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2566 ระดับจังหวัด พร้อมคณะกรรมการจากหลายภาคส่วนรวม 9 คน ลงพื้นที่ตรวจประเมินผลงานและคัดเลือกหมู่บ้าน โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2566 ระดับจังหวัด โดยมีนายอำเภอ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ปลัดอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มอาชีพและประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอข้อมูลตอบข้อซักถาม และนำดูผลการดำเนินงาน ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2566 เป็นนโยบายของกรมการปกครองที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นและเสริมสร้างบทบาทการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนาในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านอย่างยั่งยืน รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ตลอดจนสร้างความตระหนักและประชาสัมพันธ์ผลงาน ให้สาธารณชนรับทราบอย่างแพร่หลายในระดับพื้นที่ ซึ่งรางวัลจะแบ่งออกเป็น4รางวัลคือ ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับเขต และระดับภาค สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดมีอำเภอที่เข้ารับการคัดเลือก 6 อำเภอประกอบด้วย บ้านแคนใหญ่ ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด บ้านโป่ง ตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดี บ้านผือฮี ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักษ์พิมาน บ้านม่วงลาด ตำบลบ้านแจ้ง อำเภอจังหาร บ้านย่าหน่อง ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ และบ้านโคกกลาง ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี เพื่อชิงรางวัลในระดับจังหวัด พร้อมรับโล่ประกาศเกียรติคุณของปลัดกระทรวงมหาดไทยต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษ นันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ